เริ่มมาก็วิ่งไปเรื่อยจนไปโผล่ที่หมู่บ้านสีเงินแล้วก็เจอวัยรุ่นม.ปลายที่กระวนกระวายเพราะกลัวคนมาแย่งของรักของข้าจากนั้นลุงเอ้ยวัยรุ่นม.ปลายได้บอกกับเราว่า
เราไม่ได้ปิดบังอะไรเลย ดังนั้น ได้โปรดหยุดก่อน กูหยุดตีนานแล้วเจ้าไม่ใช่พวกเดียวกับพวกมันเหรอ ก็ยังชั่ว
เขามีนามว่าอันบัสเป็นมนุษย์เงินเดือนและหมู่บ้านนี้กำลังจะจบสิ้นเพราะมีพวกใช้คำสาปไล่ฟาดทุกคนและฝากเราเอาศิลาไปให้ลาเตน่าทีแล้วลุงก็จากไป
อ่าแล้วไปเลยอ้าว
จากนั้นเราก็เข้าไปที่คุกเพื่อส่งให้โบลอัศวินคาเลียจากไปแบบไม่เพลีย
นะครับผมจะทำให้คุณได้เห็นว่า ต่อให้จอยพังเราเราก็เราก็เจ๋งที่สุดนะครับ หนึ่งสองสามตีตีตูดตีไข่อื้อ เออ โดนเหยียบ เออโอ้ย อือหือ เวรจริงๆ
แล้วเราก็ไปต่อและด้วยความที่นาโนเมะเป็นสาวน้อยซุกซนก็เลยวิ่งไปชนประตูวาร์ปแล้วจึงวาร์ปไปที่ฟาลุมอสุราเร็วเกิน
จ้าเอ๋ อุ๊ยติด อุ้ย หนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหหมื่นสาม โซกหมื่นสาม
ก็เลยโดนหนึ่งทีแล้วไปสบายเลยจากนั้นเราได้กลับไปที่ทะเลสาบเรียเนียแล้วเข้าไปที่ปราสาทคาเลียก็เลยไปคอเคลียร์กับลอเรตต้าอัศวินอารักขา
อุ้ยโอ้โหแม่งโดนหนึ่งเท่ากับสอง skill เวนี่ ที่ เออ รังแกมันแหละดีแล้วอย่ามารังแกกูเลย เอาไปแล้วโอ้ไปเร็วจัง จะบอกเร็วก็ไม่ได้ บ๊ายบายครับผม
แต่ดูเหมือนจะโดดบ่อยเกินมากก็เลยขาพลิกแล้วก็เลยสะกิดแล้วเจอกันจากนั้นเดินผ่านประตูออกไปพบกับราชาทมิฬมังสาหินก็เลยตบดิ้นในคุก
Easy มัน easy
แล้วก็ไปสู้กับพี่หมาส้มที่เหมือนจะเป็นคู่อาฆาตตั้งแต่ชาติที่แล้ว
เรียกว่าแลกปากได้ไหม เรียกแลกเขี้ยวอึด โอ้ ใครยิงเชือกกูวะเออ ไอหมาเวนเดี๋ยวอย่าพึ่ง ขอตั้งหลักก่อน ดีลูก จงทำดีลูก โอ้ยมันกระหลบเก่งจังเลย อีกทีนึง อึดอึดอึดมูฟออนวงกลมโอเค
แต่เหมือนชาตินี้เราจะเจ๋งกว่าวิ่งย้อนกลับไปสำรวจก็เจอกับมังกรที่เรารัก
สวัสดีครับ ยัดปาก ยัดปาก คิดว่ากลัวเหรอมานี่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 เออ อ้าว อ้าว
ก็เลยใส่ความรักให้เต็มปอดน้องบอกกูไปละอ้าวเราจึงเข้าไปที่ปราสาทจอมเวทแล้วได้เจอกับ Ranni อีกครั้งน้องบอกมึงมาได้ไงกูไม่ได้เชิญมึง
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ตอนนั้นข้าแนะนำตัวว่าชื่อเลนน่าสินะ
When last we met.
น้องเลยถามว่ามารับใช้ฉันไหมล่ะเธอเราจึงแก้เขินด้วยการบอกว่าฉันมาเพื่องานนี้เลยล่ะจากนั้นน้องก็ให้เราไปคุยกับลูกน้องคนอื่นๆที่อยู่ด้านล่างได้เจอเข้ากับอิจิเสนาธิการและบรายนักรบครึ่งหมาป่าที่เจอกันแล้วเป็นเจ้านี่เองข้าได้ยินเรื่องจากท่าน Ranni แล้ว และเราก็ต้องร่วมเดินทางไปทำภารกิจกับเขาไม่ได้เจอกันนานนะและคนสุดท้ายเซลูวิสที่บอกว่าเราเป็นพวกบ้านนอกอ้าวข้าไม่รู้ว่านางคาดหวังอะไรในตัวผู้มัวหมองบ้านนอกอ้าวหาเรื่องแต่เริ่มเลยด้วยความที่เราอยากฆ่ามันก็เลยมีพายกระซิบบอกว่าถ้าฆ่ามันแล้ว Ranni จะหายไปเราจึงยอมให้มันด่าแล้วก่อนจากนั้นกลับไปหา Ranni เพราะว่าน้องหลับไปแล้วด้วย อ้าวไปแล้วครับ เราจึงเดินทางไปหาเซลวิสที่อยู่ข้างๆว่าไงมึงเตรียมตัวตายยังเซลวิส โอ้มาจริงด้วย คำเชิญตามมารยาทก็ไม่รู้จักไอ้บ้านนอกนี่ เอาเถอะมาแล้วก็ช่วยไม่ได้ ฝากเจ้าทำงานอย่างนึงแล้วกัน และมันก็ให้ยาพิษแล้วฝากว่าเอาไปให้เนเฟลีลูสให้ทีจากนั้นเราก็นึกขึ้นได้ว่าโทบนั่งเศร้าอยู่คนเดียวที่เข้ามหาลัยไม่ได้เราจึงเอากุญแจไปให้ จะพูดจริงเหรอ จะยกกุญแจหินจรัสให้ข้าจริงเหรอ โอ้โอ้ ขอบคุณขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ทีนี้ข้าก็กลับไปมหาลัยได้แล้วสินะเนื่องจากที่เขาไม่ได้เข้ามหาลัยนานมากและในที่สุดเขาก็จะได้กลับเข้าไปในมหาลัยมันทำให้เขาดีใจเป็นอย่างมาก โถเอ้ยโทบเอ้ยอุตส่าห์ได้มามหาลัยแต่พอเราเข้าไปมหาลัยแล้วก็พบกับร่างของโทบที่ไปต่างโลกเราก็เลยโด้ของมาให้หมดจากนั้นเราก็ไปสุสานใต้ดินสัมผัสมรณะแล้วก็เจอเข้ากับคนเฝ้ามือลอบสังหารดาบทมิฬ อุ้ยมือลอบสังหารดาบทมิฬ summon ต้องมาครับไอหมอนี่มันโหดมาก นี่ชื่อเหมือนแล้วเนี่ยก็เลยตบดิ้นไปอีกตัว เปียง แก๊งเดียวกัน แล้วเราก็กลับไปที่โต๊ะกลมได้เจอเข้ากับพี่เอ็นชาราชาผู้ไร้วิญญาณพี่ที่ยืนไม่พูดไม่จาอยู่หน้าห้องกิเดียนมันเซียนมากเหลือเกินเลยเข้ามาหาเรื่องเรา
เออแล้วท่านั้นก็แค่อะไรของมึงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนยายชาเดี๋ยวมึงมึงยายชาแป๊บนึงยาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงติดอยู่
เราจึงบอกที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้นก็เลยสวนจนเข้าไปสบาย
เอ็นชา ไอเย็นชา ราชาผู้ไร้
จากนั้นเราจะได้พบกับดีที่คอยตามล่าผู้มีชีวิตในความตายเด็ดลากมรณะ
ข้าคือดี
ข้าจะเตือนเจ้าไว้อย่างนะ อย่าได้เข้าใกล้ผู้มีชีวิตในความตายเชียว มาเตือนว่าอย่าไปยุ่งกับพวกมีชีวิตในความตายเชียวล่ะเราจึงโชว์ความเจ๋งให้มันดูโดยการเอาลากมรณะให้มันดูหลังจากที่มันได้รู้ว่าเราน่ะเจ๋งแค่ไหนเขาได้ยัดเยียดงานให้เราโดยการไปตื้อพวกมีชีวิตในความตายและเอาลากมรณะไปให้บาทหลวงอสูรเกลือแรงเดี๋ยวเขาจะ mark จุดใน map ไว้ให้และมันจะไปทำอย่างอื่นแต่เราก็ตกลงว่าจะทำแทนถึงไม่ใช่แฟนก็ทำได้และยืนข้างๆนั่นเราก็ได้พบกับโรเดลิก้าอีกครั้งน้องพยายามตามหาสิ่งที่น้องอยากจะทำจริงๆและมีประโยชน์ที่นี่วิเศษมากเลยแต่การชี้นำ
Close and profitable.
ของโต๊ะกลมเจิดจ้าเกิน
It's all a bit much for me, in truth.
สำหรับข้า
I'm still looking for my own purpose.
ข้าจะตามหา ว่าข้าทำอะไรได้บ้างแล้วเราก็เข้าไปคุยกับสาวม.ปลายที่อยู่ในห้องด้านใน
อืมเจ้านี่ไม่เบาเลยนี่นะ ที่ผ่านมาข้าเคยเห็นมหารูนสองอันอยู่ด้วยกันเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
จากนั้นยายเอ้ยสาวมปลายก็บอกกับเราว่าเจ้าเนี่ยมันเจ๋งจริงๆให้ตายสิมีมหารูนทั้งสองอันเลยเลยพร้อมบอกกับเราอีกว่า
เจ้าน่ะมีคุณสมบัติที่จะเป็นราชาแล้วนะให้ไปเข้าพบมาริกาและฟื้นฟูบัญญัติทองซะ
เราจึงถามสาวมปลายเกี่ยวกับมาริกา นางบอกมาริกาเป็นที่สถิตของวงแหวนเอลเดน แต่มาริกากลับทำลายวงแหวนให้แตกสลาย ทำให้มาริกาถูกขังลืม แต่ยังมีคนจำได้ว่าขังไว้ที่พฤกษาทอง และเราก็เดินทักทายคนในโต๊ะกลมต่อ
โอ้ท่านปลอดภัยดีหรือ เป็นเรื่องน่ายินดีนัก ถ้าหากข้ามีพรสวรรค์ในการประสานวิญญาณแม้สักนิดว่าแต่มีธุระอะไรหรือ
ได้เจอกับเนเฟลี
โอ้เจ้าคือว่าแล้วเชียวถูกโต๊ะกลมเรียกมาสินะ อันไหนเสร็จเร็วกว่ากันก็ไปอันนั้นครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอไม่ไม่ ไม่
ที่เราเผลอมอบยาพิษให้เธอแต่ดีที่เธอยังไม่เอา
เอาโอสถนั้นมาให้ข้าแล้วหลอกมันดีกว่าไหม
เราจึงเอาไปให้กีเดียนผู้เป็นพ่อเลี้ยงของเธอกีเดียนได้บอกถึงที่อยู่ของมหารูนทั้งหมดกับเราเราจึงถามข้อมูลเกี่ยวกับเอนชาและเขาตอบเราแค่เอนชาตายแล้วก็แล้วกันไปเนาะง่ายดีจังจากนั้นเราก็ไปหาลุงตีดาบลุงบอกน้องโดเลริก้านี่มีพรสวรรค์จังเลยนะจากนั้นเราก็เป็นแม่สื่อให้น้องโรเดริก้ากับลุงเพื่อให้สอนการแปลวิญญาณให้กับน้องที
จะฝากฝังนางไว้กับลูกผสมอัปลักษณ์ ที่รู้เพียงการตีดาบอย่างกูเดี๋ยวนะ โง่ยิ่งนัก
จากนั้นน้องก็จะทำหน้าที่ตีบวกทุลีวิญญาณให้กับเราในภายหลัง
อ่าขอบคุณท่านมาก ท่านเป็นโน้มน้าวท่านหิวให้ใช่ไหม
จากนั้นเราจะไปพบกับบาทหลวงอสูรเกอแรงที่วิหารอสูรแล้วก็มอบรากมรณะให้เขาสิแตก
อะไรกินมรณะ ป้อนข้าที
และเขาจะตอบแทนโดยการให้ skill เรา หลังจากคุยเสร็จแล้วก็ไปกอดเฟียแล้วเธอจะเล่าความลับให้ฟังว่าที่บ้านเกิดของเธอเธอเป็นนาลีผู้วายชนที่จะร่วมเตียงกับผู้วายชนเพื่อมอบชีวิตอันยิ่งใหญ่ให้อีกครั้งแต่กำลังจะทำจนสำเร็จนางก็ตาสว่างเพราะพรซะก่อนจึงถูกไล่ออกจากหมู่บ้านแต่นางก็ยังอยากเป็นนาลีผู้วายชนอยู่อ้าวเราได้กลับไปที่ทะเลสาบเรียเนียและได้เข้าไปที่คุกผนึกหัวขโมยเพื่อสู้กับอาดันผู้ขโมยเพลิงสงสัยที่บ้านไม่มีไฟใช้เพื่อแย่งชิง skill ระดับตำนานไฟแห่งเทพมารชื่อโคตรเท่
นี่ เรียบร้อย so easy
จากนั้นเราจึงกลับไปโชว์ความเจ๋งให้กับไอ้พวกขี้ลุมนักรบลูกผสมและอัศวินพิมพ์หลอมพร้อมฝาโอ่ง
โอ้โหคุณมันก็สบายเลยครับถ้าเจอแบบนี้ <laughs> โอ้โห easy easy
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้กันเลยนะฮะสำหรับบันทึกการเดินทางของนาโนเมตรในเกม Elden Ring อี พี ห้า นี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปและ live stream ผมด้วยนะฮะใครที่อยากสนับสนุนสามารถ donate ผ่านลิงก์ด้านล่างหรือสมัครสมาชิกเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ